สวัสดีครับ ผมนาย khomson kocento วิทยากรบรรยายพิเศษเรื่องการใช้ระบบห้องสมุดอัตโนมัติ e-library นะครับ ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะพูดถึงในส่วนของการนำเข้า รายการข้อมูลสารสนเทศนะครับ ตามมาตรฐาน Marc นะครับ เมื่อท่านเข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คลิกที่งานผู้ดูแลระบบนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ทำการกรอก username นะครับ แล้วก็ password นะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วคลิกที่เข้าสู่ระบบครับ ในส่วนของระบบของเรานั้นนะครับ ก็สามารถที่จะรองรับการนำเข้าข้อมูลนะครับ ที่เป็นมาตรฐาน Marc นะครับ โดยในตัวอย่างนะครับ ให้คลิกที่ประเภทรายการสารสนเทศนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เลือกนะครับ Field นะครับ Marc นะครับ ตรงนี้จะเป็นตามมาตรฐานของทรัพยากรนะครับ ประเภทนะครับ หลังจากนั้นลองคลิก Field Marc นะครับ เห็นไหมครับ ท่านสามารถที่จะเพิ่มรายการนะครับ ตรงนี้ได้นะครับ หรือ แก้ไขนะครับ ตามรายการที่ ถูกบรรจุไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยที่เลือก field ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เลือกที่รายการต่างๆนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยก็ลองคลิก ดูนะครับ เห็นไหมครับ ข้อมูลที่เราเลือกนั้นก็จะถูกปรากฏใน field ต่างๆนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คลิกที่บันทึกนะครับ ตรงนี้เจ้าหน้าที่บรรณารักษ์ ก็จะทราบดีนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนที่สำคัญนะครับ ก็คือในส่วนของการนำเข้าแล้วก็ส่งออกข้อมูลนะครับ ในเมนูนี้นะครับ ท่านสามารถที่จะนำเข้ารายการสมาชิกนะครับ ที่เป็นไฟล์ ซี เอส วี นะครับ แล้วก็ นำเข้ารายการบรรณานุกรมนะครับ ที่เป็น ซี เอส วี ได้นะครับ ส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่เราจะมาพูดถึง ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็คือการนำเข้ารายการบรรณานุกรมจากไฟล์นะครับ ตามมาตรฐาน Marc นะครับ มาตรฐาน Marc นะครับ ก็เป็นมาตรฐานการนำเข้ารายการข้อมูลนะครับ ที่เป็นสากลนะครับ ทั่วโลกนะครับ ที่มีใช้อยู่ในระบบห้องสมุดต่างๆนะครับ ขนาดไฟล์ของ Marc นะครับ ไม่ควรเกิน สิบ เมกนะครับ เพราะว่า ขนาดไฟล์ที่ใหญ่จนเกินไปนะครับ อาจจะทำให้ระบบมีปัญหาได้ในการนำเข้ารายการนะครับ ถ้าเกิดไฟล์ท่านใหญ่นะครับ ก็ควรที่จะตัดแบ่งไฟล์ออกมาให้มี ขนาดไม่ควรเกิน สิบ เมกนะครับ ตรงนี้ ใน option ของเรานะครับ ก็สามารถที่จะจัดการไฟล์นำเข้าได้นะครับ เช่น ทดสอบก่อนที่จะนำเข้าจริงนะครับ หรือเมื่อทดสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สามารถที่จะนำเข้ารายการข้อมูลนะครับ จริงได้นะครับ โดยคลิกที่นำเข้าข้อมูลนะครับ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบกันก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ลอง เลือกไฟล์นะครับ ที่เราได้เตรียมไว้นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ทางผู้บรรยายก็ได้เตรียมไฟล์ชื่อว่า simple นะครับ .marc นะครับ ก็คลิกเข้าไปในระบบนะครับ ในส่วนของ simple marc ก็คือมาตรฐาน marc นะครับ ที่ถูกบรรจุไว้นะครับ สามารถเปิดกับ Editor ต่างๆ ได้ไม่ว่าจะเป็น Notepad นะครับ หรือ EditPlus นะครับ หรือ Editor ตัวอื่นก็สามารถที่จะเปิดไฟล์เข้ามาดูได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการลงรายการตามมาตรฐานนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้คลิกที่สถานที่จัดเก็บนะครับ ว่าอยู่ที่ไหนนะครับ หลังจากนั้นให้เลือกประเภทรายการทรัพยากรสารสนเทศนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต้องการให้ข้อมูลที่เราจะ Import เข้าไปในระบบนี้แสดงในเว็บ โอ พี อี ซี หรือไม่นะครับ ก็ถ้าเกิดต้องการก็กด Option ว่าใช่นะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วคลิกที่ Upload File นะครับ ถ้าเกิดข้อมูลถูกต้องนะครับ ก็จะถูกอัปโหลดนะครับ ขึ้นสู่ระบบ e-library ของเรานะครับ ตามการลงรายการข้อมูลตรงนี้นะครับนะครับ ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ได้พูดถึงภาพรวมนะครับ ในการลงรหัสรายการ Marc นะครับ ที่เป็นมาตรฐานสากลนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันในส่วนของคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ